ค่ะเพื่อนๆก็หมอดาวเอาบรรยากาศยามเช้าของ Fukuoka มาฝากกันนะคะ เป็นบรรยากาศยามเช้าจริงๆเลยเนาะ ก็ถ่ายรูปถ่ายคลิปมาให้ดูกัน ก็จะได้เห็นว่าอ๋อเนี่ยเขาอยู่กันเนี่ยนะ ก็คือต้องบอกเลยค่ะว่า Fukuoka เนี่ยนะคะ เป็นเมืองทางตอนใต้ของประเทศญี่ปุ่นเนาะ ก็คล้ายๆกับถ้า feel ก็ชุมพรประจวบอะไรทึกๆนั้นน่ะ คือประจวบเนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นภาคใต้ใช่ไหมเพื่อนๆ แต่ว่ามันให้ feel คือไม่ใช่เมืองแออัดขนาดนั้น แต่ก็สังเกตนะคะว่าในเมืองเนี่ย ก็ยังเป็นตึกรามบ้านช่องที่แบบเป็นตึกอะเน้นความเป็นตึกเนาะ ก็แอบถ่ายความเรียวมาให้เสาเนี่ยก็จะมีแบบอารยธรรมเล็กน้อยนะคะ ก็มีมือบอนแหละ มันก็บ่งบอกนะว่าก็คนเนาะ คือก็ยังเรียบร้อยนะ ถ้าเทียบกับไทยนะ ประมาณนั้น แต่ก็มีความมือบอน เอาล่ะ แต่ก็ขยะนะ ก็ไม่ค่อยได้เจอหรอกค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นโรงแรมค่ะ เป็นโรงแรมที่มีแบบความเขียวๆ เหมือนปลูกต้นไม้เอาไว้เพื่อแบบตกแต่งประดับประดาเนาะ ก็สวยดีค่ะ ก็เลยเอามาฝากเพื่อนๆกัน หมอดาวก็วิ่งมา
สวัสดีค่ะ หน้าสดกว่าปลาก็หมอดาวนี่แหละนะคะ ตอนนี้นะคะก็ได้แล้ว 4 กิโลเมตรนะคะ เดี๋ยว stop ก่อน ไปอ่ะ ตรงนี้ ต้องบอกว่าอย่างนี้ค่ะพวกเรา คือที่ญี่ปุ่นเนี่ยเท่าที่ อย่างของเมืองนี้นะ เท่าที่สังเกตมานะ วิ่งวิ่ง เป็นแนวชดเชีย วิ่งวิ่งเนี่ยก็จะมีสวนสาธารณะมีอะไรแทรกอยู่เรื่อยๆเนาะ ตรงนี้ก็เหมือนเป็นสวนสาธารณะเล็กๆ แต่ก็เป็นสวนสาธารณะสวนหย่อมนะ แต่ก็มีความขยะเนาะ มันอาจจะเป็นเพราะว่ามันใกล้ สถานีรถไฟ แล้วก็มีหญ้ามีอะไร แต่หลายๆที่ที่วิ่งไปในแหล่งชุมนุมชนก็จะไม่เจอขยะนะ ทำไมต้องไปหาขยะของเขาก็ไม่รู้ บ้าไปแล้วผู้หญิงคนนี้ เดี๋ยวจะพาไปดูนิดนึงคือ ความมือบอน ไปดูความมือบอนกัน ความมือบอนเนี่ยมันมีอยู่ในทุกประเทศ มันคือความสร้างสรรค์ มันคือศิลปะ ไปดูความมือบอนกัน
ก็กลับมาถึงโรงแรมนะคะ เอาบรรยากาศลิฟต์โรงแรมมาฝากกันเล็กน้อยค่ะ ไปดูกันและหมอดาวก็จะเข้าไปในห้องนะคะ ก็จะเป็นสภาพห้องที่มาดูกันนะ ว่าหมอดาวซ่อนใครไว้ในห้องโรงแรมหรือเปล่า ไหนเข้าไปดูหน่อยเร็ว ปรากฏว่ามีไหม ถ้ามีนี่ผีหลอกแล้วนะคะ ไม่มีนะคะคุณผู้ชมก็มาทริปนี้ค่ะ ทุกกระปุกเลยค่ะ ก็คือนอนแยกนะคะ คุณพ่อคุณลูกเพราะว่าเราก็จะได้แก้ผ้าได้ <laughs> ถูกต้องใช่ อันนี้ไม่ปฏิเสธ คือจริงๆก็จะได้เป็นแบบเป็นสัดเป็นส่วนก็อันนี้แอบลุกมาทั้งที่แบบยังไม่ได้เก็บที่นอนเนาะทุกคน ก็เตรียมเสื้อผ้าสำหรับวันนี้ค่ะ เดี๋ยวอาบน้ำก่อนนะคะ
ตามศาลเจ้าเมื่อวานตรงที่ อะไรนะคะ ที่ ต้นไม้เมื่อวานนะคะ แล้วก็เสาโทริอิปกติเสาอีคอนนกเกาะเนี่ยค่ะนะคะจะเป็นสีแดงนะคะ แต่ตรงนี้คนที่นี่ชาวบ้านที่นี่เขาทาสีขาวนะคะ มาค่ะ เดี๋ยวรถจะจอดไม่ได้แค่ drop ให้เราลงนะคะ เราลงไวกันนิดนึง แล้วเสร็จอีกประมาณ 20 นาทีเขาจะมารับเรานะคะเราก็ลงไป
เห็นอย่างนี้นะทุกคนบอกเลยว่าแสงสวยมากแต่ร้อนมากเลยค่ะ
ร้อนมากครับ เกรียมแล้วครับ เกรียมแล้วครับ เป็นหมูแดงแล้วครับ หินคู่รักนะจ๊ะ โทริอีสีขาวค่ะ
สองก็ขึ้นนะ หนึ่ง สอง
ว้าว
คนที่สองทำไมไม่ขึ้นนะ เอาใหม่
มั่นใจหน่อยค่ะ แก๊งสาวเหนือมั่นใจหน่อยค่ะ
แป๊บนึง
เย้
ไม่พร้อมกันเลยเนาะ
นี่คือความวุ่นวายนะคะ ของรุ่นใหญ่ของเราอ่ะ รุ่นใหญ่พอเห็นหมอดาวกระโดด เห็นพวกเรานะคะ กระโดด อายะ โดดกันใหญ่ โดดกันใหญ่นะจ๊ะ เป็นทริปพิสูจน์ข้อเข่าค่ะว่าเราจะแข็งแรงแค่ไหน สายสตรองค่ะทุกท่านนะคะ สายสตรองน่ารักมากเลย สำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าใครยังไม่มีความรักขอให้มีความรักดีๆ ถ้าใครมีความรักอยู่แล้วก็ให้ดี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 ยิ่งยิ่งขึ้นไปเพราะเราอยู่ที่นี่ค่ะเสาโทริอิสีขาว ซึ่งแทบจะไม่มีที่ไหนและนี่คือหินคู่รักนะคะ เป็นหินคู่รักก็จะมี เฮ้ยพ่อ ไปเลยไปไกลๆเลยไปหย่าเลยพ่อไปหย่าของพ่อคนเดียวค่ะ เขากำลังคลิปอยู่อ้อ เสียมูลหมดเอาเป็นว่าช่างพ่อเขานะคะ โอเคค่ะ หินคู่รักนะคะสำหรับใครนะคะที่ยังไม่มีความรักขอให้มีความรักดีๆนะคะ โดยที่ได้เห็นคลิปนี้แล้วนะคะ ก็คือสาวโทรีสีขาวแล้วก็คู่บ่าวสาวนะคะ เป็นคู่รักหินคู่รักเห็นไหมคะมีความเชื่อมโยงกันด้วยเชือกสีขาวเล็กๆนะ ก็ถ้าใครมีความรักแล้วก็ขอให้มีความรักดีๆขึ้นไปนะคะ ขอให้ความรักสดใสนะ เจ้าของคลิปก็เช่นเดียวกัน โอเค goodbye ค่ะ
คงดีใจนะมีคนมาอยู่แถวนี้ถ้าเงียบๆแกก็คงจะเหงา
ใช่ใช่ แต่ปัญหาคือแกกินอะไรอะคุณมุก หมอสงสัยเหลือเกินแกหาอาหารการกินยังไง
พวกนี้เขาจะมีการลงทะเบียนและรับเงินจากรัฐ
อ๋อ
เป็นลงทะเบียนแบบ คนไร้บ้านจะมีเงินเดือนให้
อ๋อ นี่คือไร้บ้านแล้วเหรอชะอุ่มมากเลย
ใช่ค่ะไม่มีที่อยู่อะไรประมาณนี้เสร็จแล้วก็บางทีก็จะมีรถมารับไปทำงาน
อืม อ๋อค่ะ
พวกเก็บ ไอ้ใบไม้ใบหญ้าอันเนี้ยชั่วโมงเท่าไหร่วันเท่าไหร่กี่โมงกี่โมงครึ่งจุดนัดเจอมีจุด
อ๋อค่ะ เดี๋ยวแอบดูนิดนึงคนไร้บ้าน ทุกคน คนไร้บ้านมีเพลงฟังด้วยทุกคน เชโต surrounding มากคนไร้บ้าน โอเคนะ เราสอดส่องเขาพอแล้วนะคะ คนไร้บ้านที่ญี่ปุ่น ไร้บ้านยังไง เมื่อกี้คุณน้าเขาก็ออกมาแล้วก็ตักกางเกง นะคะ ของเขาเอาไว้ อย่าไปยุ่งของเขาเชียวนะคะ คุณผู้ชม พอจะเหรอ
มีนาฬิกาหรือเปล่าว่า
อืม กำลังกินอะไรคะ
โมจิของญี่ปุ่น
อ่า
รสชาติก็เหมือนของไทยแต่ว่าแปลกตรงนี้ว่าของไทยเรามันเป็นขนาดขนมเปี๊ยะแต่นี่มันออกหยุ่นๆเหมือนขนมเปียกปูนแต่ไม่ใช่รสขนมเปียกปูนนะและแป้งเขียวๆนี่เห็นเป็นผงเขียวนี่ไม่รู้ว่าอะไรนะแต่ว่า
ชาเขียว
น่าจะเป็นอ๋อเป็นชาเขียวไม่รู้มองดูแล้วเหมือนก็จะเป็นซาซิมิจะเปลี่ยนแล้วไม่ใช่เป็นชาเขียว
ไม่ใช่ซาซิมิวาซาบิไม่ใช่วาซาบิ
ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นก็บอกแล้วว่าไม่ใช่เหมือนรสเหมือนคล้ายๆกับผงวาซาบิแต่รสชาติออกเป็นรูปเป็นใบชาไม่เผ็ดนะฮะ
เมื่อกี้พ่อต้องการจะ อ่าแต่เมื่อกี้พ่อพูดว่าซาซิมิไงเราก็เลยแก้ให้เป็นวาซาบิรู้ว่าจะพูดอะไรโอเคเป็นไงคะนิ่ม
เดี๋ยวอ้ำ หยุดหยุดนิ่มหยุดหยุดใช้ได้คนแก่ชอบ
ชอบเนาะ เพราะว่ามันนิ่มโอเค
แค่นั้นแหละครับ
พอของดาวค่ะจบข่าวค่ะ
นะ
สืบเนื่องมาจากว่ารถว่างนะคะ เราก็เลยนี่เลยค่ะคุณผู้ชม เลยมานอนค่ะส่วนพ่ออยู่นี่ค่ะ
แล้วค่ะกินนมแล้วก็นอนนะคะตื่นมาตื่น เดี๋ยว
สาวๆนะจ๊ะ Coach Formation Crocs Callaway โอกเล่ เห็นปลายแล้วชูมี่ โอเคค่ะ
ตรงนี้ก็เป็น outlet นั่นเองนะคะทุกคนเอาบรรยากาศคร่าวๆมาฝากกันค่ะ
ณจุดนี้ นี่มัน trail นี่เรามา trail กันเหรอคะเนี่ย
ตรงนี้ที่เห็นดูเหมือนจะชิลนะคะ ดูเหมือนว่าแบบ
ทุกคนนี้เรามาเดิน trail
เดินง่ายนะจริงๆมันเป็นทางลาดชันนะคะเดินขึ้นไปบนเขาค่ะทุกคน
ขึ้นดอยอินทนนท์กันเหรอคะพี่น้องครับ
ซึ่งไฮไลท์ของเราต้องขึ้นบันไดไปแล้วมันกระจายตัวตรงนั้น แล้วลอดอุโมงค์ไปตามทางที่เราเห็นเมื่อกี้เพื่อจะไปดู พระพุทธรูปพระนอนองค์ใหญ่ที่สุดของญี่ปุ่นสูง 11 เมตร ยาว 41 เมตรนะคะ ยาว 41 เมตร ถ้าเราขึ้นบันไดเข้าไป เหมือนกัน
ของเราแก๊งเทเลทับบี้พี่
เที่ยวนักแต่งมา
แก๊งยูนิโคลเทเลทับบี้ ฝั่งนี้ต่อไปก็ห้ามถ่ายแล้ว เดินด้านซ้ายพ่อเดินด้านซ้าย
อืม ใส่ไว้ละ ครับ หายไป
เป็นวิดีโอไว้สำหรับเพื่อนำไปเผยแพร่ให้กับเพื่อนๆดูพระเนียงโซ ที่อยู่ที่ Fukuoka เป็นพระนอนที่ใหญ่ที่สุดในประเทศญี่ปุ่น กับความสูง 11 เมตร ความยาว 41 เมตร ที่เศียรได้กล่าวไปแล้วได้บรรจุพระบรมสารีริกธาตุไว้ด้วยเป็นพระที่สวยงามมาก เป็นสีทำได้เรียบร้อยมากทาด้วยสีเขียวเหมือนหินอ่อนมองไกลๆเหมือนหินอ่อนดูแล้วมีศรัทธาน่าเลื่อมใสหายร้อนเลยครับ
ก็นี่แหละค่ะ อย่างที่คุณพ่อหมอดาวพากไปเรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นพระนอนที่ใหญ่ที่สุดในญี่ปุ่น ซึ่งได้รับอิทธิพลจากการสร้างนะคะ มาจากพม่านั่นเองค่ะ มีพระที่ญี่ปุ่นไปบวชที่พม่า แล้วก็นำมาเป็นแบบอย่างในการสร้าง อยากบอกว่าร้อนมากทุกคน ร้อนมาก ร้อนอีกแล้ว แต่ก็เก็บภาพมาให้ทุกคนดูกันนะคะ และตรงนี้เป็นการขอคำอธิษฐาน อธิษฐานไหว้พระกันนะคะ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เย่เย่เย่
โป เสร็จเลย เป็นการเขียนอธิษฐาน
อุ้ยโทษค่ะ เย้ โอ้โห สุดยอด โอเค ขอบคุณ
คุณดาวเอาไหมคุณดาวเอาไหมย้อนให้มาเลย
เอาละ โอเค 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 เอาใหม่
บนสะพานเขาจะทำสะพานเป็นลูกระนาดที่มีเสียงดนตรีไว้สำหรับในการตีมีนิ่งหน่องให้ตีว่ากันว่าเสียงดนตรีนี้เป็นเสียงดนตรีของคุณแม่ที่กล่อมลูกอันนี้หมอดาวก็กำลังตีครับแล้วก็ถ่ายเป็นวิดีโอไว้ ดังนั้นใครเดินมาก็เดินผ่านเพื่อเป็นดูแล้วมีความสุขนะเด็กๆก็ชอบเล่นแล้วตอนนี้แดดร้อนนะครับอากาศร้อนมาก เดินมาคนหนึ่งพอดีพวกเรากำลังจะเดินมาคนหนึ่งแล้ว
นี่คือส่วนผลประกอบการในครั้งนี้ค่ะทุกคน <laughs> เพียบเลยซื้อมา
เดินตรงไปอีกค่ะ ภาพมันก็จะดีหน่อย คือเขาสั่งกันแบบเป็นเดือนเลยนะ เขาเรียกเนี่ย Casetify เนี่ย สัญลักษณ์ของเขาก็คือว่าเขาจะมี คำว่า Casetify อยู่ ดังมากเลยทีเดียว
ก็พาพ่อมาเดินห้างค่ะ
แล้ว
เวลาเหลือนะคะทุกค
ก็นี่ก็คือสาย ไม่ มันคือสายเขาเรียกสายของ
น
Apple Watch
อ๋อไอ้ที่นาฬิกาที่
ใช่
วัด
ก็ที่เราใช้ไงแต่เราอ่ะใช้ใส่เฉพาะตอนวิ่งเราก็เลยจะไม่อะไรกับมัน ว่าคือมันเหมือนแบบ ชุดเหนือเนาะ
เนี่ยอันนี้มันผูกขา อันนี้มันสุสาน แต่ขาแบนๆขาฟันดาบกางเกงฟันดาบกลายมาเป็นอย่างนี้แล้ว
เออ คลิป TikTok เหรอ
ไม่คลิปต่างๆเลยแหละคือบางทีมีผ้าผืนเดียวเป็นสี่อย่าง
อืม
ใหญ่กว่าผ้าเช็ดตัวนิดนึงใช่ไหม
ค่ะ
เอามาพันกันซ้ายซ้ายขวาขวามั่งแล้วก็ตวัดมาตวัดไปนะตามมันนะพอเสร็จเรียบร้อยปุ๊บดูแล้วเวลาเก็บออกกลายเป็นเสื้อสวย
อืมอืม อืม
ใส่บางทีใส่สูททัดโอ้โหกลายเป็นเท่
เออ เออ
พ่อกำลังวิพากษ์วิจารณ์แฟชั่นค่ะว่า
งั้นเราก็ไปเอาผ้ากระสอบมาใส่กันเถอะ
นี่มันชุดเหนือชัดๆนะมาขึ้นห้างได้ไงแล้วก็มีเด็กวิ่งตาม
มันเรียก ผ้าพันคอผืนเป็นผ้าคอ
งงค่ะ
เออ
คือฝรั่งมันคิดได้ไง
ไป เออเนาะงั้นเราควรกลับไปเอาผ้าเรามา
คุณว่า
ทับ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 
ไม่ใช่เดี๋ยวต้องดูคลิปอันนั้นแล้วก็ มองเห็น
ก็มาเจอคอนเสิร์ตค่ะทุกคนดูได้เลยค่ะกระหึ่มกันมากเลยค่ะ
พ่อพูดหน่อย วิดีโอ โอเคโอเคโอเค Action พอแล้วพ่อขำขำเกินไปแล้วพ่อไปไปกินข้าว ดูซิว่ามี English เมนูไหมอ่ะ ไม่น่าจะมี
อยู่ที่นะที่คุณเคยที่เคยกินน่าจะเป็นแบบเส้นๆเหมือนก๋วยเตี๋ยว
ก็มันก็เส้นก๋วยเตี๋ยวหมดอะอ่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 ะพ่อจิ้มเลยจะเอาไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ที่มีกัน ดูในรูปนี้จะมีว่าไส้อะไร นี่เห็นไหมเนี่ย
พ่ออยากได้อันนี้เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
อันนี้มันคืออะไร กินได้ปะวะ
นี่
นี่ไงขวามือ เดินตักไป
และนี่คือช่วงเวลาที่เรากำลังจะกลับเมืองไทยค่ะ ก็เลยถ่ายรูปห้องน้ำค่ะ เป็นคนที่อดไม่ได้นะคะ กับนวัตกรรมห้องน้ำของประเทศต่างๆ รวมถึงประเทศนี้ค่ะ ดิฉันชอบมากเลยค่ะคุณผู้ชม เป็นประเทศที่มีความแม่และเด็กมากๆนะคะ ให้ความสำคัญนะคะ กับคุณแม่แล้วก็ลูกๆนะคะ การเลี้ยงดูลูกมากภูมิใจค่ะ อยากให้ประเทศไทยเป็นแบบนี้บ้าง
เราจะพกกระเป๋าเอ้ยไม่ใช่เราจะพกอะไรนะพกแบงค์พันเยนเอาไว้ในกระเป๋าตังค์ เพื่อเป็นเคล็ดลับใช่ไหมพ่อ เพื่อเป็นเคล็ดลับว่า บอกพี่ๆน้องๆหน่อย ไม่บอกกับกล้องหน่อยว่าเราจะพกแบงค์พันเยนอะเอาไว้ในกระเป๋าตังค์
ฮะ เออ
เพื่อเป็นเคล็ดลับว่ายังไงพ่อ
เออจะไปเที่ยวได้ไปเที่ยวต่อไปอีก
พ่อจะไปไหนนะไปเหนือ
ไป
พ่อจะไปเชียงใหม่
ฮอกไกโด
ฮอกไกโดโอเคเป็นเคล็ดลับว่าเรายังไม่ตายเราพกแบงค์พันเยนเอาไว้ในกระเป๋าตังค์โอเคงั้นพกไว้อย่างนั้นละพ่อแต่อย่าไปจ่ายผิดนะดูแม่ค้างงนะ อย่าไปให้แคดดี้นะ
ไม่เอาหรอก
เอ้ยอย่าไม่มันเอาอย่าหยิบผิดเวลาไปตีกอล์ฟอย่าเผลอไปให้แคดดี้ เออโอเคจบข่าว
และนี่คือบทสนทนาคำสัญญาใจพ่อลูกนะคะ ที่เราจะมาเที่ยวกันอีกก็ดีใจค่ะ ที่ได้เกิดเป็นลูกพ่อนะคะ ก็ชอบค่ะที่เห็นรอยยิ้มของพ่อ ขอบคุณค่ะพี่น้องสำหรับการรับชมรับฟังบ๊าย